เล่นเกมเนาะ
อ้าว มีสัมภาษณ์พิเศษ
ว่าได้จริงอะหนูอยากมารับเอง แต่ถ้าหนูไม่ได้มาลำจริงๆก็จะให้พี่ยูทูบลำให้
นี่ โอ้โห
ถ้ามีโอกาส
เดี๋ยวเดี๋ยวขอนิดนึงขอนิดนึง
สาเหตุที่คุณมิยุกิบินตรงมาจากญี่ปุ่นเนาะก็จะมาลำที่บน
ก็ใช่ค่ะเป็นเป็นเรื่องใช่มามาหาลุงกับป้าแล้วก็มาลำแก้บนด้วยค่ะ
ครับผมแล้วทีนี้คุณมิยุกิ
เอาไม่เป็นไร
คุณมิยุกิจะจะเดินทางกลับวันไหน
เออถ้าเพราะว่าช่วงนี้ด่วนเลยค่ะ น่าจะสิบแปดสิบแปดตอนเช้าอะใช่เพราะว่าด่วนมีธุระด่วน
มาด่วนกลับญี่ปุ่น
กลับกรุงเทพก่อน
อ๋อครับ
ไปส่งตาชาญไปกรุงเทพ
อืมเอาเอาตาชาไปกรุงเทพเลย
จ้าคุณตาจะไปเป็นเด็กกรุงเทพไปดูแต่งตัวสิคะ
อืม
โอ้โหเหมือนคนญี่ปุ่นเลยนะนี่ฮะ
อ๋อชุดมาจากญี่ปุ่น
อืม
วันนี้ก็จะมี
หนุ่มญี่ปุ่นนะฮะหนุ่มกรุงเทพนะคุณตาชาญนะ
หมดเลย
หนูไม่รู้ว่าเท่าไหร่หนูก็เลย
หมดเลย
ค่ะ
หมดเลยเหรอ
นางรำก็หมดเลยนะครับ
อืม
ไม่รู้ว่ากี่ท่านกี่นาย
ใช่
คนนะฮะ
เหลือแต่นางคอน
เอาเลยพี่เหน่งทำไมไม่ไม่แต่งตัวเนี่ย
อ๋อ
อยาก
อ๋อ
ขอตัวนะครับ
ได้นี่
เรารอลำนะ
โอโอเคครับ ก็จะจัดเตรียมก่อน
ก็เป็น
ที่บ้านก่อนนะครับ
คุณมิยุกิ
คุณมิยุกินะฮะเตรียมพร้อมนางรำนะครับ
ไปขอขอถ่ายรูปพี่กันเลย
บรรยากาศ
อืม
เตรียมตัว
อุ้ย
รำ
เมื่อกี้ยังไม่ได้เลย
ใช่ยังไม่ได้เลย
รำเท่าไหร่ก็คือเอาหมดเลย
ก่อน
สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ
มิยุกิรำครั้งแรก
ครั้งแรกค่ะ
หรือว่าเคยรำหรือเปล่า
ครั้งแรก
ครั้งแรกเลยตั้งแต่เกิด
ตั้งแต่เกิด
สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมเก็บไก่กินรับคำนะครับผมเออ
มา
จ้า
อืม
ครั้งที่ครั้งก่อนที่พี่แอนเป็นแม่งานให้
เนาะ
ใช่
ก็เขาเรียกว่า ดันช่องวีพี Channel ให้ครบหนึ่ง
ใช่
sub
ค่ะ
นะคะก็ช่วยกันดันเลยทีเดียวนะคะก็วันนี้ดีใจกับ
ใช่ทะลุแล้วค่ะก็เลยมามารับแก้บน
นางรำกับผู้บ่าวรำเยอะมาก
ประจำกับพ่อปู่ไว้นะอธิษฐานจิต
ใจนะคะ
แต่ก็หลาย ๆ เรื่องนะคะน้องที่อธิษฐานขอกับปู่ไปก็สำเร็จหมดเลยมาถึงที่นี่ปุ๊บสำเร็จหมดเลย
อือหือ
ไม่น่าเชื่อนะใช่
ก็เดี๋ยวรอความพร้อมของทีมนางรำเนาะ
เยอะค่ะเยอะหมดหมดโคกหนองนาเลย
โอ้โห วันนี้เหมานะ คุณมิยุกิเหมารอบนี้ รอบนี้
อันซ้อมไม่เปลี่ยนชุด
ฮะไม่ไม่ไม่ทันแล้วนะฮะ
มีเท่าไหร่เอาหมดเลย
นี่
พี่มิยุกิบอกยังไงพี่โจ้เสร็จภารกิจแล้ววันนี้ งานนี้ก็คือพี่โจ้กกอกของเราที่วันนี้ก็ไม่ได้หายไปไหน
ครับ นะ โจ้เปลี่ยนชุดแล้ว โอ้โห ย
ทั้งวัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอถ่ายรูปอ่า
โอ้พี่จ้าทำไม
ฮะไม่เป็นไรเอาแต่ข้างบน โจ้ทำงานหนัก คุณมิยุกิกับโจ้ขอสักรูปหน่อยฮะโจ้เอากล้องมา
ยังโตได้อีกไหม
ขอสักรูปหน่อยอ่ะหนึ่งสองสามกดไลค์หน่อย
นี่
หัวใจด้วยหัวใจด้วยสุดยอดอ่า
โจพี่โจยังโตได้อีกไหมครับ
ต่ออีกแล้ว
ต่ออีกชั้นหนึง
จะเอากี่ชั้นเนี่ย โอ้โห
พี่โจหันกลับพี่โจหันกลับพี่โจหันกลับ
เอ้า
เจ้าทำเจ้าถ่ายคลิปถ่ายคลิปอยู่เหรอ
เจ้า เจ้าไปเปลี่ยนชุดตอนไหนเนี่ย
โดนจับสูตรท้ายกล้องหน่อย
อ๋อ
ช่วยถามเลยว่าหนูได้ชุดมาจากไหน
โอ้ไปเอาชุดใครมา
เจ้าเจ้าแปลกใจใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปถ่ายต่อ อ่ะ มา เฮ้ยตกตะลึง
ว่าไงครับ
ใครเนี่ย
คุณตกใจเมียคุณเหรอครับ
เขาตกใจเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าหนูได้ร
อ้าว ว่าอยู่ว่าหายไปไหน
จะจะให้ถอดชุดนี้หรือหรือยังไงครับ
ไม่ไม่ผมสงสัยว่าจะโทษถามอยู่ว่าหายไปไหนเลี้ยวหาไม่เจอ
ำเปิดเบื้องหลังไหมเดินไปปุ๊บพี่มนต์นี่พี่เขาจับแขนแล้วก็น้องนุกลำได้ซ้อมลำรอบเดียวพี่
อืม อืม
รอดูนั่นจะจับสูตรแค่ไหนนะคะทุกคนนะคะแล้วเสื้อผ้านะคะ ไม่รู้ว่าจะได้
ไปเอามาจากไหน
เดี๋ยวให้ดูนะคะ เสื้อนะคะ เสื้อได้มาจากคุณยายรักค่ะ
อ๋อ
อ่ะกระโปรงจากป้าคำใสค่ะ
อ๋อ
สบายจากคุณยายสมร
ป้า
เข็มขัด เนี่ยค่ะ เข็มขัดจากแม่แม่ๆอันนี้จากพี่เฟื่อง
เออ
เออประมาณห้าหกคนค่ะอยู่ในตัวหนู ทุกคนคือเหมือนรีบหาหาชุดเสื้อผ้าอะไรให้หนูหมดเลยค่ะ แล้วก็แบบโดนจับแต่งตัวแบบเนี้ยค่ะแอปผมด้วยค่ะ
เหรอ
ใช่ค่ะ
เออสงสัยต้องเราต้องมีชุดติดรถไว้แล้วล่ะ ก็คือ เออ ถ้าใครแบบว่าไม่มาเสียบแทนเลย เออ เตรียมพร้อมตลอดเหมือนเนี่ยเหมือนยายสมอนเนี่ย
แม่บอกหนูว่าไง
เออ
แม่บอกหนูว่าไงชุด
เออ
คนต้องเตรียมพร้อมเอาใส่รถด้วยเลย
ใส่ไว้ตลอดจะได้รำไม่ได้รำ
เสื้อผ้าหน้าผมเตรียมไว้ในรถเลย
ไว้ในรถ
คือถ้าไม่มีใครมาเสียบเลย
ไม่เป็นไร
อ่าก็ดีนะ
ไว้ในรถตลอด
อ่าดีดี
เพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะมีรำตอนไหน
ครับ
อืมอันนี้ก็เป็นคำแนะนำจากคุณยายสมร
เดี๋ยวจะรีบเก็บใส่กระเป๋าไว้เลยเอาไว้ในรถ
เอาไว้ในรถเลยชุดที่รำเราอะ
ถ้าคนขาดบอกนะคราวหน้า
ถ้าขาดก็คือเสียบได้เลย
ออรอบนี้ รอบนี้เหมา อันนี้คืออะไร
อันนี้คือเสื้อนะคะแอดมินเพิ่งเอามาให้เมื่อกี้นี่เอง
อืม
ก็คือแอดมินคือพี่เล็กนะคะพี่เล็กวันสกรพี่เล็กบางพลี
อ่า
เพื่อนเพื่อนได้โชคด้วยวันนี้
อ้าวจริงเหรอ
ก็เลยสั่งเสื้อให้เรานะคะ
โอ้ แอดมินของเรานี่เอง
ใช่พี่เล็กนะคะพี่เล็กวันสกรนะคะ
ครับ
ก็อันนี้ให้พี่สอนค่ะไซส์ L
ครับผมไซส์ L มาเลย
ไซส์ L ค่ะจากพี่เล็กบางพลี
ครับ
ขอให้มันมารวยๆยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะอันนี้ให้พี่สอนไซส์ L แล้วก็ของหมู สีน้ำเงิน
เงินนะฮะ
ขอบคุณพี่เล็กมากนะคะ
ขอบคุณครับนะฮะ
ค่ะขอบคุณ
ก็พอดี เราก็มีสองชุด
ใช่แล้ว
เพราะว่าเราซื้อด้วยกันตัวตัวละอ่าตัวแล้วนะคนละสีด้วย แล้วก็พอดีพี่เล็กสนับสนุนมาแล้วก็เอาคนละสีอีกมันก็ได้เป็นสีเดียวกัน <laughs> นั่นเอง
ลงตัวกันเลยทีเดียว
โอเค
เป็นไงแอดดิสอนเห็นหนูแปลกใจไหม
แปลกใจว่าจะโทรถามอยู่หาไม่เจอว่าไปไหนนะฮะเตรียมพร้อมหรือยังนำเป็นหรือยังโดนจับจูดหรือเปล่า เออ
ต้นแบบมาก
อ่ะ ตอนนี้ก็น่าจะเตรียมพร้อมแล้วแอดนุกกี้นะฮะตอนนี้ อ่า เอาไปเก็บที่รถเลยนะฮะ เดี๋ยวนาทีหนึ่ง เดี๋ยวแอดเอาเสื้อผ้าไปเก็บที่รถนะฮะ FC นะฮะ ไปดูบรรยากาศเด้อนะครับ ฝากแกสมอนไว้ก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเอาของไปเก็บที่รถก่อนนะฮะ
แม่วางตรงไหน ตรงนี้แหละไปวางข้างหน้า
รถลุง
ไหนเอาไปเอาไป
การรำนะครับผู้ชมทุกท่านนะก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับ เดี๋ยวมารอดูกันที่ในคลิปต่อไปนะตอนรำเลยนะครับ และที่สำคัญผมบอกตรงๆเลยว่าคลิปถัดไปที่ห้ามพลาดเด็ดขาด
ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ